ห้าบาทเลยจ้า ห้าค่ะ ห้าบาทจ้าใกล้จะหมดแล้วนะคะ บัวสิบห้าบาทเลยจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดศรีวานิชนะคะ ตรงนี้คือตลาดศรีวานิชแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดตะพานค่ะ วันนี้ลิศมาร้านรังผึ้งนะคะ กับขนมฝักบัว สวัสดีนะคะ พี่สวัสดีค่ะ พี่คะสวัสดีนะคะ
ค่ะ
ขนมรังผึ้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นกัน เมื่อกี้เห็นแล้วแบบอุ๊ยดีใจ ส่วนมากเดี๋ยวนี้เราจะเห็นแต่วาฟเฟิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรังผึ้งแบบโบราณ ชิ้นละสิบห้าบาทใช่ไหมคะ
ชิ้นละแปดบาทค่ะ สองชิ้นสิบห้าค่ะ อันนี้แปดบาท
อ๋อ อันนี้คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งสิบห้าค่ะ
ค่ะ ชิ้นละแปดนะคะ แล้วก็สองชิ้นสิบห้า นุ่มมาก อันนี้ฝักบัวขายยังไงคะ
ฝักบัวฝักละสี่บาทค่ะ ยี่สิบบาทห้าอัน
เป็นขนมโบราณนะคะพวกนี้ น่ารักนะ พี่ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ ไม่เคยหยุดเลยค่ะ
ไม่เคยหยุดเลย วันนี้ยิ่งคนเยอะเลยนะคะ
เจ้าเดียวค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงคะ
หกโมงเช้าค่ะตีห้าตีห้าถึงเที่ยงค่ะ
หกโมง ถึงประมาณเที่ยง
มาอุดหนุนได้จ้ะ อันไหนดีจ๊ะ สิบห้าบาทจ้ะ ร้อนๆเลยค่ะ
ตรงไปข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจะเป็นวัดตะพานค่ะ วัดตะพานอยู่ในกรุงเทพนะคะ เวลาลิศทำคลิปแล้วเพื่อนชอบงงๆกันนะคะ ว่าเอ๊ะวัดตะพานอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่า อยู่กรุงเทพคือขวามือออกไปทางนี้จะเป็นราชปรารภแล้วนะคะ ประตูน้ำราชปรารภประมาณเอ่อ ราชปรารภยี่สิบสองนะคะ ถ้าเราตรงออกไป ออกด้านหลังลิศก็คือด้านหลังตลาดศรีวานิชก็จะเป็นปปสนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามปปส ดินแดงค่ะเพื่อนๆ
ห้าจ้าสิบห้าเลยค่ะ ค่ะ
เนี่ยขนมแบบเนี้ย
สามสิบบาท
เราเคยกินตอนเด็กๆแล้วพอเห็นแล้วแบบนึกถึงสมัยเด็กๆอย่างรังผึ้งอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเราได้กินนะคะเห็นเยอะเลยแต่พอเราโตแล้วไม่รู้ไปไหนหมดรังผึ้ง
นี่หลังเลย
รังผึ้งแท้
เดี๋ยว
แต่ไม่มีไส้นะคะ ขนมแบบเนี้ย
มีค่ะไส้ข้าวโพดค่ะ
อ๋อมีไส้ข้าวโพดนะคะ
ข้าวโพดค่ะ
จำเบอร์ได้ไหมคะ เดี๋ยวลิจะใส่ไว้ในคลิป
จำเบอร์ไม่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรนะคะ อันนี้ข้าวโพดนะ
นู่นไงข้าวโพดอยู่ทางโน่นไง
<laughs> ค่ะ
ของจริง
ของจริง เป็นไส้ข้าวโพด โอ้ยอันนี้นุ่ม
นุ่มค่ะ ไม่ไม่ใส่ยีสต์ไม่ใส่ผงฟูค่ะ
ไม่ใส่ยีสต์ไม่ใส่ผงฟูนะคะ มันจะเป็นธรรมชาติมาก
ธรรมชาติค่ะ แล้วก็ไม่ใช้เครื่องตีค่ะ
ไม่ใช้เครื่องตีใช้มือ
ไม่ใช้ค่ะใช้พาย
อ๋อใช้พาย ขายมานานไหมอ่ะ นานไหมยัง
นานแล้วค่ะใจโอ้ตั้งแต่ นานมากแล้วค่ะ
นานนานมาก นานจนจำไม่ได้แล้วเนาะ
แปดปีได้แล้ว มีพี่น้องสองคนคนอีกคนหนึ่งขายแล้วที่หยุดก็อีกคนหนึ่ง
อ๋อ
สไตล์คล้ายกัน เปลี่ยนกันขาย
เสียดายไม่ได้เบอร์ อย่างนี้แล้วกัน ถ้าพี่ลงคลิปเอาไว้แล้ว แล้วเอาเบอร์ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ
ได้ค่ะได้
เผื่อมีใครโทรสั่ง
ได้ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากทานนะคะ วัดตะพานค่ะเพื่อนๆ
ได้
วัดตะพาน สามเหลี่ยมดินแดงนะคะ กรุงเทพนะคะ วัดตะพานอยู่กรุงเทพนะเพื่อนๆ ไปทำบุญนะคะ วัดตะพานเนี่ย ปล่อยนกปล่อยปลาได้นะคะ มีคลองนะคะ ด้านในมีหลวงพ่อโตสวยมากนะคะ หลวงพ่อโตนี่แบบ
ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไอ้ข้าวโพดสดนะคะ
ใช่ค่ะก่อนข้าวโพดสดนะคะ ก่อนถึงอนุสาวรีย์ชัยจะเป็นดินแดงนะคะ ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ตลาดนี้ ขาวเหลืองน่ากิน
ขายชุดหนึ่งยี่สิบห้าบาทค่ะที่นี่ขายสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ค่ะ ฝักบัวต้องถ่ายชัดๆ
อ่าถ่ายชัดๆดูสีดูความนุ่มดูความกรอบนะคะเป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ กรอบข้างนุ่มใน
กรอบรอบๆนะคะแล้วก็นุ่มด้านใน ใครคิดถึงรังผึ้งนะคะแวะมานะคะ วัดตะพานค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านรังผึ้งขนมฝักบัววัดตะพานค่ะ น้องคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ